ท่านผู้ชมครับได้เวลาถอนพิษกับอาจารย์วันชัยสอนสิริกับผมเจิมศักดิ์ปิ่นทอง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ อาจารย์วันชัยเมื่อสองวันนี้ สภานิติบัญญัติแห่งชาติจับสอบตกหมดเลยคนที่เขาสมัครเป็นกกต.ผ่านการสรรหามาเรียบร้อยฝ่ายหนึ่งห้าคนอีกศาลฎีกาหามาสองคนตกลงตกหมดเรียบร้อย
ครับ
อาจารย์ตกใจไหม
ตกใจครับอาจารย์ คือตั้งแต่สรรหาได้คนมาทั้งหมดเนี่ยห้าคนกับศาลฎีกาสองคน
อืม
ผมก็ตกใจแล้ว
อืม
ตกใจว่าเฮ้ย ใครวะเนี่ย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
โอ้
คือตกใจอ่ะอาจารย์ คือคนจะมาทำหน้าที่กกตเนี่ย ผมว่ามันจะต้องมีประสบการณ์มีความรู้ทางการเมือง คือพูดง่ายๆประกาศชื่อออกมาแล้วมันพัว
เออเออ
โอ้ ไอ้คณะรัฐมนตรีมันคนนี้เว้ย
อืม
ประกาศปปชมาโป๊ะ เออกกตมา นี่ประกาศมาห้าคนโป๊ะ เฮ้ย ใครวะ
อืม
เป็นใคร ทำอะไร
อืม อืมอืม
อาจารย์นี่จะมาดูองค์กรชนิดที่ว่าเราจะต้องหาบุคคลที่มาบริหารบ้านเมืองประเทศ
ประเทศอืม
แต่คนกลุ่มนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ดูถูกดูแคลนนะ เพราะแต่ละคนก็เป็นศาสตราจารย์เป็นอธิบดีเป็นนู่นเป็นนี่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด แต่ผมว่าแบรนด์ที่มันปรากฏเนี่ย ตกใจอาจารย์ นี่ตกใจตอนที่ประกาศมาแล้ว
ผม เออ
อ่า
ผมผมบอกอาจารย์ว่า ถ้าเขาสรรหาให้ผมไปเป็นกกต.เนี่ยผมไม่กล้าเป็น
เฮ้ยระดับอาจารย์เป็นอดีตสวเป็น ด็อกเตอร์ เป็นครูบาอาจารย์มีประสบการณ์ทางการเมือง ยังไม่กล้าเลยอาจารย์ทำไมไม่กล้า
อาจารย์ครับมันไม่เกี่ยวกับการเป็น ทางวิชาการเป็นด็อกเตอร์จบมหาวิทยาลัยชั้นดี หรือผ่านการเลือกตั้งผมเนี่ยผ่านสมัครผ่านการเลือกตั้งมาแล้วครั้งหนึ่งสว
ครับ
คะแนนสูงลิ่วเลยในกรุงเทพ
อ่า
มันไม่เกี่ยว เพราะคนที่จะทำงานกกต.ได้เนี่ย
ทำไม
จะต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเลือกตั้ง และอาจารย์อาจารย์ก็รู้ การเลือกตั้งเนี่ยแม่งเคี่ยว
อ่า
เคี่ยวไหมอาจารย์
เคี้ยวอาจารย์
ผู้สมัครแต่ละรายทั้งสอบได้สอบตกเนี่ยเคี่ยวไหม
เคี้ยวอาจารย์สารพัดเรื่องสารพัดพิษที่จะมามีอำนาจกันเนี่ยอาจารย์
และอาจารย์คิดว่าอย่างผมไปตายเปล่าไหมจะไปจับอะไรได้ เพราะว่ามันโอ้โหแล้วมันพื้นที่มันไม่ใช่ที่เดียว ทั้งประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด มันไม่ง่ายเลยนะการบริหารจัดการให้มันบริสุทธิ์ยุติธรรม มันจะต้องเข้าใจว่าลูกเล่นของผู้สมัครแต่ละรายลูกเล่นของพรรคการเมืองลูกเล่นทั้งหลายการใช้เงินใช้ทองใช้หัวคะแนนโอ้โหมันต้องเข้าใจในเรื่องนั้นอย่างดี
อ้าวแสดงว่าผมก็เข้าใจคนห้าคนนี้ผิดสิ
ทำไมอ่ะ
ขนาดคนอย่างอาจารย์เจิมศักดิ์มีประสบการณ์ขนาดนี้ยังไม่กล้า แต่คนห้าคนที่เขาได้มาแล้วที่ศาลเลือกมาอีกสองคนนี่ ต้องแปลว่าเหนือกว่าอาจารย์เจิมศักดิ์มีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถ จึงกล้ากระโดดมาสมัครอาจารย์
ผมคิดว่าที่อาจารย์ตกใจแต่ต้นแต่ถูกแล้ว ว่าห้าคนนั้นเนี่ย เผลอๆ ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดการการเลือกตั้ง ไม่รู้กลเม็ดเด็ดพรายไม่รู้วิธีการทั้งหลายแล้วมันจะทำให้บริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างไรผมเห็นด้วยกับอาจารย์ที่อาจารย์ตกใจ
แต่เขากล้าลงสมัครเพราะอาจารย์เองบอกอาจารย์ไม่กล้าแสดงว่าเขาเหนือกว่าอาจารย์สิ
อาจารย์ อันนั้นไม่เป็นไรบางคนเนี่ยเขาก็หลงตัว
เลย
บางคนเขาก็ชอบตัวเอง
อ๋อ
บางคนเขาก็คิดว่า ถ้าเขาเป็นแล้วเขาทำได้เขามีความสามารถตอนนี้ไม่รู้แต่เดี๋ยวเดียวก็ไปเรียนรู้มันมีคนประเภทอย่างนั้นอยู่
อ๋อ
นะครับแต่ว่าจะเลือกหรือไม่เลือกเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่ง
อ่า
ทีนี้อาจารย์ตกใจไหมว่าที่สนชเขา ไม่เอาเลยทั้งเจ็ดคน
คือ ผมก็อยู่ในแวดวงนี้แล้วผมก็ติดตาม
เออเออ
ผมมองดูเออเอาละเขาสรรหามาเป็นระดับศาสตราจารย์ไอ้นู่นไอ้นี่แม้เราจะตกใจว่าเป็นใคร แต่ระดับกรรมการสรรหาเนี่ยอาจารย์ เป็นระดับประธานศาลฎีกาเป็นประธานสนชเป็นระดับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นนะอาจารย์
อืม รวมทั้งเรื่องประธานองค์กรอิสระทั้งหลายเออ
ก็แต่ละคนนี่ผมว่าเขาก็ต้องมี การพิจารณากันอย่างรอบคอบรอบด้านผ่านการล่อนผ่านตะแกรงมาพอสมควร
คิด เลยตกใจว่าเอาคนแบบนี้เข้ามาเป็น ผู้สมัครกกตเป็นผู้เสนอชื่อกกตห้าคนนี้เข้ามาพูดตรงๆใช่ไหม
ครับ ก็ได้อาจารย์ แต่เอาละผ่านมาแล้วก็คิดว่า เฮ้ยเขาก็คงจะต้องผ่านอาจารย์
เพราะไม่มีตัวเลือก
มันไม่มีตัวเลือกอาจารย์ลองไปดูคนอื่นๆสิ แล้วยังไงระยะเวลามันก็ใกล้แต่อยู่แล้วผมก็ตามข่าวมาว่าคงผ่านไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
คิดว่าคงผ่าน
คงผ่านอาจจะมีศาลสักสองคนแต่อย่างน้อยห้าคนเนี่ยก็เข้าไปทำหน้าที่ได้
มันมีนอกมีในไหมว่า คนห้าคนที่ผ่านการสรรหาเนี่ยมันมีคน หนุน มีคนดัน ป๋าดัน <laughs> ป๋าหนุนเนี่ยมีไหม
ผมถ้าเดานะอาจารย์เอาแบบเดาเลยนะ
อืมอืม
ไม่มีพวก ไม่มีป๋าดันเนี่ย อาจารย์ว่าประเภทโนเนมเนี่ยอาจารย์
มันจะผ่านมาถึงจุดนี้ไหม
อย่างอาจารย์ลงสมัครสสถ้าอาจารย์ไม่มีชื่อมีเสียงเนี่ยอาจารย์ผมว่ายากแต่ที่อาจารย์ได้โดยไม่ต้องป๋าดัน เพราะอาจารย์มีชื่อมีเสียง แต่นี่บางทีเราโนเนมเนี่ยผม
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลย
ถ้าไม่มีป๋าดันนี่ยาก
โอ้โหผมมองเลยว่ายากมาก
เอ้าถ้าถ้างั้นอาจารย์เมื่อป๋าดันทำไมไม่ดันให้สุด ทำไมให้สนชเขาบอกสอบไม่ผ่านจับสอบตกเลยอาจารย์อาจารย์วิเคราะห์ว่าไง
นี่ผมก็สงสัยไงว่าทำไมป๋าเนี่ยหมดแรงไปได้เพราะอะไร
อืม
เออเกิดอะไรขึ้นเอาละอาจารย์ แต่ในที่สุดเนี่ยติดตามข่าวมาโดยตลอดว่าไงยังไงคงดันกันไปจบละ
อืมอืม
แต่อยู่ๆมาพลิกพัว
ตกใจอีก
นี่ผมเรียนตรงๆเลยว่าตกใจ
ตกมันตกใจหลายหลายชั้นเหลือเกินในงานนี้
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วผมเรียนกับอาจารย์ตรงๆเลยนะ
เออเออเออ
ผมไม่รู้ว่า มันมีเหตุผลก้นบึ้ง อะไรยังไงทั้งๆที่รัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจารย์ ถ้ารู้ว่าคนเหล่านี้มันมีปัญหาเห็นพูดกันนะว่าโอ้โหปัญหาร้อยแปดพันเก้าผ่านไปแล้วจะมีเรื่องแต่คนที่เป็นระดับประธานศาลฎีกาปนู่นนี่เนี่ยอาจารย์ผมว่าเขาก็คำนึงถึงเรื่องพวกนี้เหมือนกันอาจารย์
อืม
แต่ คนเหล่านี้ถูกพลิกล็อกขึ้นมา เออมันเกิดอะไรอะอาจารย์นี่บอกตรงๆเลยนะ
อ่ะผมจะลองวิเคราะห์ อาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยเจ็ดคนของกกตที่สอบตกไปหมดคือสนชไม่ผ่านหมดเลยอาจารย์เห็นคะแนนแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วอาจารย์
คะแนนค่อนข้างแย่ใช่ไหมที่ผ่านเนี่ยน้อยมากๆเลย
ใช่ ครับ
ถ้าเกือบทั้งหมดเลย
เกือบทั้งหมดถือว่าไม่ผ่านนะบางคนอาจจะนั่นก็งดออกเสียงแบบเกรงใจอ่า
อ่า มีห้าคนที่อาจารย์พูดถึงเรื่องการสรรหามา อีกสองคนมาจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมคิดว่า ถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมา ผมคิดว่ากระบวนเราต้องแยกระหว่างหนึ่งกระบวนการสรรหาสองคุณสมบัติความเหมาะสมของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งกกต.
ครับ
ผมคิดว่า เมื่อกี้อาจารย์พูดมากแล้วคือความเหมาะสมประสบการณ์ของคนที่จะดำรงตำแหน่งกกต.ว่าไม่รู้จักเลยไม่รู้ว่าเขามีความสามารถมากน้อยแค่ไหน อาจจะไม่ค่อยตรงกับ ความเชี่ยวชาญก็ได้
ครับ
นี่พูดแบบสุภาพภาษาดอกไม้
<laughs>
แต่อีกสองคน ที่ผ่านกระบวนการสรรหาจากศาลฎีกา
ครับ
เขาเรียกว่าเลือกไม่ได้สรรหาหรอกเขาต้องลงคะแนนเลือก
ครับ
ผมคิดว่ากระบวนการนั้นเนี่ยมีปัญหา รัฐธรรมนูญระบุไว้ว่าต้อง เลือกโดยเปิดเผย คำว่าเลือกโดยเปิดเผยแปลว่าอะไรก็แปลว่า ต้องรู้ว่าใครเลือกใคร อาจารย์เคยเป็นสว ผมเคยเป็นสวเราเคยกดบัตร อันนั้นเราเปิดเผยเพราะว่าคอมพิวเตอร์ พอเรากดอะไรคอมพิวเตอร์มันบันทึกและมันปริ้นให้เรารู้ใครไปขอก็ได้
ครับ
รู้ว่านายวันชัยเลือกอะไรเห็นอะไร เห็นชอบไม่เห็นชอบเจิมศักดิ์เห็นชอบไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียง มันรู้ว่าใครเลือกใครอย่างไร จริงๆแล้วผมเห็นใจผู้พิพากษา เพราะว่าที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาก็ประกอบไปด้วยผู้พิพากษาศาลฎีกา เขาย่อมมีความไม่สบายใจที่จะให้เห็นว่า ผู้พิพากษาระดับศาลฎีกา นายก เลือกนายเอ นายขอเลือกนายซี
อ่า
ผมคิดว่าเขาไม่สบายใจ แต่ไม่สบายใจอย่างไร แม้จะเห็นใจอย่างไรแต่ผมคิดว่าเขาต้องทำตาม กฎหมาย เมื่อกฎหมายเขียนว่าเปิดเผยแปลว่าอะไร เปิดเผยก็แปลอย่างที่เราพูดเมื่อสักครู่นี้ต้องตรวจสอบได้ว่าใครเลือกใคร
อืม
แต่ปรากฏว่าที่ลงคะแนนเขาใช้วิธีไปหย่อนบัตร
ครับ
และตอนหย่อนบัตรในบัตรก็ไม่ได้บอกอีกว่าใคร ชื่ออะไรจะได้รู้ว่าชื่ออะไรเลือกใคร
ครับ
ไม่มีชื่อ ถัดออกมาอีกเวลากา แม้จะไม่ต้องเข้าคูหา แล้วก็จะกาว่าจะเลือกใคร แต่เขาบอกว่าเขานั่งกาอยู่ตรงนี้ โดยที่เปิดเผยโล่งคนอื่นเห็นได้ถ้าอยากจะดู
เออ
ก็จะมีคนซ้ายคนขวาหรือคนที่อยากจะดูก็ดูได้เขาบอกว่าอันนี้เปิดเผย ขอประทานโทษด้วยความเคารพ
อืม
ผม กระผมไม่เห็นด้วยกับ ใต้เท้า
<laughs> โอ
ที่คิดเช่นนั้น
้ ทำไม
เพราะคำว่าเปิดเผยมันน่าจะหมายความว่าให้คนเขารู้ได้เมื่อเขาอยากจะตรวจสอบ แต่เห็นใจเห็นใจไม่งั้นก็ไปเปลี่ยนกฎหมาย
อืม
ผมคิดว่าเราต้องเคารพกติกาบ้านเมืองเมื่อกติกามันออกมาอย่างนั้น
ครับ
ผมว่าเราต้องทำคราวนี้ อาจารย์ครับถ้าอาจารย์เป็นสนชเนี่ย อาจารย์เกรงไหมว่าถ้าผ่านไป จะมีปัญหา
ครับ
ของที่ไม่เรียบร้อย นำขึ้นทูลเกล้า มีปัญหาแน่ อาจารย์จำได้ไหมว่าสมัยที่ผมตรวจสอบปปชสิบแปดคน มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สมัครเป็นปปชด้วยแล้วพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขอลาออก จากการสมัคร หลังจากที่สรรหาเสร็จเรียบร้อยเข้าสวจากสิบแปดเลือกเหลือเก้าสมัยนั้นสวเลือกเหลือครึ่งหนึ่ง
อือฮึ
พอพลเอกประวิตรลาออกก็เหลือสิบเจ็ด
ครับ
ผมท้วงติงสุชนชาลีเครือ ว่าไม่ได้นะรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องเสนอมาสิบแปด เมื่อพลเอกประวิตรลาออกไปหนึ่งก็เหลือสิบเจ็ดเพราะผมเลือกจากสิบเจ็ดเหลือเก้า ถูกไม่ถูก
ไม่ถูก
ไม่ถูก แต่สุชนบอกว่าก็ตีซะว่าเราไม่ต้องเลือกคนพลเอกประวิตรก็แล้วกัน
อ่า
ก็เหลือสิบเจ็ดก็ให้เลือกเหลือเก้า ผมท้วงติงหนักเข้าเขาบอกว่าเอาโหวตกันวันนี้ก็แล้วกันว่าเราจะเลือกวันนี้ไหมหรือจะเลื่อนออกไปหาอีกคนหนึ่งเหมือนอาจารย์เจิมศักดิ์เสนอ ที่ประชุมลงมติเลือกวันนี้
เอา
เขาเลี่ยงไปไหมแทนที่จะบอกสิบเจ็ดเลือกได้ไหมเขาบอกเลือกวันนี้หรือไม่เลือกวันนี้
อ่า
ในที่สุดก็จากสิบเจ็ด เลือกเหลือเก้า
ครับ
และเมื่อรายชื่อนำขึ้นทูลเกล้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ไม่ตกลงมาไม่ได้ลงมาไม่ได้ลงพระประมาภิไธยแต่งตั้ง จนกระทั่งในที่สุดสุชนก็ กวีกวาดขึ้นมาว่าเฮ้ยเราทำผิดแล้วเราต้องเลือกกันใหม่ยิ่งเสียเวลาหนักเข้าไปใหญ่เลย
อ๋อ
กรณีนี้ผมคิดว่า สนชเนี่ยเขาไว้หน้า ศาลฎีกา เขาไว้หน้าที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา
อ๋อ ครับ
เพราะว่าถ้าส่งขึ้นไปเรื่องมันจะลุกลามบานปลายแล้วศาลฎีกาก็จะเสียหนักกว่านี้
อ๋อ
การที่จะท้วงติงโดยการส่งคืนบอกว่าไม่รับ เพราะกระบวนการสรรหาไม่ชอบ
อ่า
ก็เป็นการ จะพูดไงดี ไม่ไว้หน้ากันเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นการที่บอกว่า ไม่ผ่าน จับคนที่ส่งมาสอบตกหมด จบ
อ้าว อย่างนี้มันก็ ไปไอ้คนที่เขาไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องด้วย ก็โดนหางเลขไปด้วยสิ
อ้าวนี่ผมหมายถึงสองคน
อ่า อ๋อ
ฝ่ายสองคน
อ่า อ่า
ไอ้ฝ่ายห้าคนเนี่ยที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นชอบด้วยกับอาจารย์แล้ว
อ๋อ
เรื่องคุณสมบัติเรื่องความไม่มั่นใจว่าจะมีประสบการณ์จริงหรือไม่อันนี้ผมเห็นชอบกับอาจารย์ผมเติมสองคนนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเจือสมกัน
อืม
ก็อย่ากันนั้นเลย แต่ละคนก็โหวต แต่ละคนรายคนเห็นไหมเขาไม่ได้โหวตรวมเนี่ย
อ๋อ
เขาโหวตรายคนเนี่ยนี่ผมอธิบายสองคนนี้
ครับ
และไอ้คนอื่นเขาก็คงคิดเหมือนอาจารย์น่ะเพราะฉะนั้นก็โหวตสองคนนี้ไป
ทีนี้อาจารย์ ไปไปมามาเรามองไปข้างหน้า เขาจะต้องดำเนินการกันภายใน เก้าสิบ วันให้เสร็จ แล้วมองดูว่าขนาดคราวที่แล้วนะอาจารย์ ใหม่ๆนะ ไม่เกิดเรื่องแบบนี้ ยังหาคนที่จะมาสมัครนี่ก็ยากมาก
เที่ยวนี้จะหายาก
เอออาจารย์ว่าแล้วเจอวิกฤตอย่างนี้อาจารย์ว่าจะทำให้ยากไหมและประเด็นหนึ่งเขา
มันมีคนอยากอาจารย์เชื่อผมเถอะ
เหรอฮะ
เออ ประเทศไทยเนี่ยแปลก ทำได้ไม่ได้ กูคิดว่ากูทำได้ก็แล้วกูต้องหาคนดันกูต้องอะไรต่ออะไรนั่นนะครับมันจะมีมันมีคนอยาก
เหรอ คือ ผมผมยังมองเลยว่าอาจารย์คราวที่แล้วนี่เขาเปิดโอกาสให้กรรมการสรรหาเนี่ย เรียกคนอื่นได้
อืม
แปลว่าไม่ต้องมาสมัครเห็นว่าใครมันเหมาะมันสม
ไปเชิญ
ไปเชิญมาได้
อืม
แต่คราวที่แล้วเขาบอกว่าเขาไม่กล้า
ไม่กล้าไปเรียกมา
ไม่กล้าเรียกไม่กล้าเชิญเกรงว่าจะถูกข้อคลาหา
อืม
นะและประเด็นต่อมาอาจารย์ผมมองดูศาสตราจารย์ในประเทศไทยเนี่ย มันจะมีกันสักกี่คน
อืม
แล้วมันจะเหลือสักกี่คนเอาละสมมุติว่ามีศาสตราจารย์เป็นร้อย แต่ศาสตราจารย์แต่ละคนจะสนใจการบ้านการเมืองมีความรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งมากน้อยแค่ไหนเพียงไร
อืม
ประการต่อมาบอกต้องเป็นอธิบดีห้าปี
อืม
อาจารย์ไปไปมามาเราก็จะได้ข้าราชการที่เป็นอธิบดีแต่ถามว่าอธิบดีแต่ละคนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการบ้านการเมืองสักเท่าไหร่
อืม
อยู่ๆผมเป็นอธิบดีกรมปศุสัตว์มาเจ็ดปีอาจารย์
อืม อืม
ตกลงผมก็มาสมัครได้
อืม
แต่ถามว่ามันจะตรงไปตรงมาหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็ผมก็เลยทำให้เห็นว่า ผมมองเอาว่าอาจารย์ว่ามีคนอยากแต่ความอยากของคนเนี่ยมันจะไม่ได้คนชนิดที่ตามที่คุณสมบัติต้องการและตรงตามกกต
อาจารย์พูดมีประเด็นคือจำนวนที่คนสมัครจะถูกบีบให้เหลือน้อย
ครับ
และตัวกรรมการสรรหาก็เลยไม่ค่อยจะมีตัวเลือก
ครับ
ว่าจะเลือกใครอย่างไรประเดี๋ยวก็จะเจอปัญหาซ้ำซ้อนอีกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อันนี้ฝ่ายศาลล่ะ ศาลก็จะต้องสรรหาจะต้องเลือกมาให้ได้ในเก้าสิบวัน ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าศาลยังจะกาแบบเดิมล่ะ ย่อนบัตรเหมือนเดิม ซึ่งมันเราน่าจะตีความว่าเป็นการลงแบบลับไม่ใช่แบบเปิดเผย
ครับ
แล้วถ้ายังขืนทำแบบเดิมล่ะครับ เที่ยวนี้สนช.เขาไว้หน้านะครับ เขามีมารยาทเขาเคารพเขาอยากที่จะให้องค์กรตุลาการเนี่ยยังคงไว้ซึ่ง ที่เคารพนับถือและเชื่อใจ ผมว่าเขาทำเนี่ยผมว่าดีแล้ว
ผมว่าศาลอาจจะต้องคิดใหม่เหมือนกันนะอาจารย์
อืม
ศาลเนี่ยอาจารย์ปกติก็มักจะเลือกแต่ศาล
เออเออ
ศาลมักจะเลือกศาลแต่คราวนี้ เป็นการบอกหรือเหมือนกับเป็น อะไรเตือนไกลๆเหมือนกันอาจารย์ว่า เอาละอาจารย์ว่าศาลสามารถเลือกศาลได้แต่จะทำให้คนที่เป็นศาล ถ้ารู้ว่าไม่ผ่านอาจารย์
อืม
มันเป็นตราของชีวิตเหมือนกันนะตราบาปเหมือนกันนะ
อืม
เฮ้ยเรา สนชเขาไม่เลือกแต่ละคนเนี่ยหลายคนเริ่มออกมาพูดแล้วนะเพราะเขาสมัครอีกเขาไม่ได้อาจารย์
อืมสมัครอีกไม่ได้ตัดสิทธิ์แน่
คนเป็นศาลเขาก็เป็นศาลสามารถเป็นผู้พิพากษาอาวุโสถึงเจ็ดสิบได้เหมือนกัน
อืมอืม
แล้วอยู่ๆทำไมจะต้องมาให้คนอื่นเลือกแล้วเกิดเลือกไม่ผ่าน
อืม อืม
เสียผู้เสียคนอีก และสำคัญที่สุดอาจารย์ศาลเนี่ย เป็นองค์กรตุลาการ
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับทางบ้านการบ้านการเมืองสักเท่าไหร่ผมว่ามีได้แต่ผมอยากให้เลือกคนอาจารย์
อืม
ไม่ได้หมายว่าคนเป็นหมอ จะมาเป็นฝ่ายบริหารได้
อืม
หรือคนเป็นศาลจะมาเป็นฝ่ายบริหารได้ทุกคน
หรือมาเป็นกกตถ้าพูดกันตรงๆอืม
<laughs> จะมาเป็นกกตได้ทุกคนอยากให้เลือก คนที่มีประสบการณ์ทางด้านการบริหารการจัดการ
อืม
และถ้ามันไม่มีจริงๆ อย่าคิดว่าจะเอาเฉพาะผู้พิพากษาอย่างเดียว คนภายนอก ศาลเขาก็เคยเลือกมาแล้ว
หมายความว่าโควต้าสองคนที่ศาลฎีกาที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเลือกเนี่ยคนนอกก็เลือกได้
ใช่
ไม่จำเป็นต้องเลือกแต่เฉพาะภายใน
ครับ
หรือคนที่เป็นศาลด้วยกันคนอื่นก็ได้โอ้ถ้าอย่างนั้นก็เปิดกว้างขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ผมว่ามันจะทำให้เรามีส่วนกันช่วยดูหนึ่งกรรมการสรรหาก็ส่วนหนึ่งศาลก็ส่วนหนึ่งช่วยกัน
ที่
มองให้รอบด้าน
ที่พูดอย่างนี้เห็นด้วย แล้วก็อยากจะย้ำว่า คนที่มาจากศาลสองคนที่เขาส่งมาคราวที่แล้วและไปตกเอาในชั้นสนช อย่าเสียใจอย่าได้คิดว่าตัวเองไม่ดี แต่ผมแยกแล้วว่าอันนี้คือกระบวนการสรรหา ซึ่งน่าจะมีปัญหากระบวนการในการเลือกมันมีปัญหา จริงๆแล้วนะมันก็มีลาทางออกหลายทางเมื่อกระบวนการเลือกมีปัญหาและเขาอยากที่จะ ไม่อยากจะ คืออยากไว้หน้ากันนะ ถ้าท่านสองคนนี้ลาออกแต่ต้นสวยกว่าแม่อาจารย์
เออ
ถ้าสองคนนี้ยอมที่จะถอนตัว เขาก็สรรหาใหม่ใช่ไหม
ใช่ มันก็ไม่หักกันไปหักกันมา
อันนี้สองคนนี้เลยกลายเป็นรับกรรมไปเรียบร้อยเลยว่าภาพก็เลยออกมาว่า โอ้โหสอบไม่ผ่านเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกา นี่แหละมันเป็นบทเรียนที่จะต้องเรียนรู้กันเยอะเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นการสรรหาการเลือกโดยศาลฎีที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาควรจะต้องระมัดระวังตรงนี้ไม่อย่างนั้นคนรับเคราะห์ก็คือคนของท่านเอง
ครับ
หรือคนที่ท่านเลือกเองใช่ไหมครับ
ครับ
อืมอ้าวถ้าอย่างนั้นมีอะไรไหมครับอาจารย์
ผมมองดูแล้วเพียงแต่เป็นห่วงว่าเอ๊ะมันจะทำให้โรดแมพอะไรกระทบกระเทิบหรือเปล่าอาจารย์เท่าที่อาจารย์มอง
ทั้งกระทบได้และทั้งกระทบไม่ได้
ทำไม
มันเป็นตัวแปรหรือหมากรุกอีกตัวหนึ่งเกิดขึ้นทันที
เออผมก็งงเลยเหมือนกันเออมันเป็นตัวแปรได้เหรอ
ได้สิ
ทำไม
ก็ถ้าการสรรหา สะดุด เดินไม่ได้ต่อเวลามันก็ต่อ
เอาแต่ชุดเก่าเขาปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
อ่ะชุดเก่าก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
เห็นบอกว่าบางทีบางคนอาจจะ อายุเกษียณ
เกษียณ เจ็ดสิบ
เออแล้ว
เหลืออีกสี่คน
เออบางคนก็อาจจะบอกไม่อยู่อ้าวถ้าไปไปประมาณเหลือสามคน
อ่ะแล้ว เอาแล้วทำไง
ก็ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้อีก
ก็ เมื่อมันจำเป็นก็ต้องเลื่อน <laughs> แต่ว่าผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยเขาไม่มีเจตนาที่จะให้เลื่อนแต่อาจารย์ถามว่า
อ่า
มันเลื่อนได้ไหมผมบอกทำไมจะเลื่อนไม่ได้มันเลื่อนได้หรือไม่เลื่อนก็ได้ ใช่ไหมแต่ผมพูดซะเลยนะผมไม่เห็นด้วยกับใช้มาตราสี่สิบสี่
ที่จะ
ตั้งกกต.
บอกว่าให้กกตที่อยู่นั้นแม้อายุเจ็ดสิบแล้วให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
เออหรือ เอาคนอื่นตั้งเข้ามาเสริมเลยไม่ต้องสรรหาเพราะว่าเพื่อที่จะเกิดการเลือกตั้งอย่างนั้นนี้ผมไม่เห็นด้วย
ทำไม
อาจารย์ครับ พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเดี๋ยวนี้เป็นนักการเมือง และต่อไปมันก็จะมีพรรคทหารเกิดขึ้น มันมีพรรคโน่นพรรคนี่เกิดขึ้นแล้วก็จะไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีก็ประกาศกันโจ้งๆไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้รัฐบาลนี้คสช.บางส่วน ไม่ใช่ตัวผู้เป็นกลางหรือตัวกลางอีกต่อไปไม่ได้เป็นกรรมการห้ามมวย แต่ออกมาเล่นด้วย ใช่ไหมครับมีส่วนได้เสียในการเลือกตั้งด้วย
ครับ
แล้วอาจารย์สบายใจไหม ถ้าจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ เพื่อที่จะให้มีกกต.หรือเพื่อให้กกต.เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าจะแอบทำก็แอบทำข้างหลังอย่ามาทำให้มันชัด
พออาจารย์พูดอย่างนี้ ผมมีความรู้สึกอีกอย่าง
อืม
ว่าพอรัฐธรรมนูญประกาศใช้แล้ว แม้จะมีมาตรา สี่สิบสี่ ที่เปิดโอกาสให้ใช้ ผมว่าต้องใช้ด้วยความระมัดระวังหรือแทบจะไม่ใช้ เหมาะที่สุด
ถูกต้อง
เหตุผลอาจารย์ เพราะรัฐธรรมนูญที่ประกาศใช้ขออภัยนะ กกต.ต้องโปรดเกล้า กฎหมายหลายฉบับ ที่ไปแก้ไปออกโดยคำสั่งม สี่สิบสี่ ก็ตาม ก็โปรดเกล้ามาทั้งนั้น ตามรัฐธรรมนูญ แล้วก็ตามที่กระบวนการกำหนด อยู่ๆละเอาม สี่สิบสี่เนี่ย หักไปเลยเนี่ยอาจารย์ ผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ควร
ต้อง ไม่ควรในในในความเห็นของผมเพราะมันมีกระบวนการมันมีรัฐธรรมนูญมีซึ่งเมื่อก่อนนี้ ผมว่าจัดเต็มได้เลย
สุดท้ายถามอาจารย์นิดหนึ่ง การที่สนชเขา ใจตรงกันสองร้อยกว่าคนเลือกให้คะแนนนิดเดียวเจ็ดคน ตกกันพินาศหมดเลยสอบตกเนี่ย มันมีใบสั่งไหม มันมีหรือว่า เหมือนกับวันมาฆบูชา เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง
จาตุรงคสันนิบาต
เออมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายเนี่ย อาจารย์คิดว่ามันมีใบสั่งไหม
เขาแถลงแล้วนี่อาจารย์
ว่า
แม้แต่ตัวประธานก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับใบสั่ง
เออประธานเขาก็ไม่ได้อยู่ในที่ประชุม
เออแล้วเขาบอกไม่ได้เกี่ยว
เออ
แต่อาจารย์เองถ้าถามแล้วผมต้องถามอาจารย์อีก
อ้าวอาจารย์ไม่ตอบผมแล้วก็มาโยนมาให้ผม
ก็เดี๋ยว อาจารย์ก็เคยเฉียวเฉียวอยู่กับสปช
โอ้ยผมเป็นทั้งสมาชิกสภาล่างและรัฐธรรมนูญเป็นทั้งสมาชิกวุฒิสภาเคยรู้กระบวนการข้างใน
แต่อาจารย์กำลังถามเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยผมถามเหตุการณ์ปัจจุบันอาจารย์ก็เคยอยู่ในสปชบางส่วน
อะไรไง
ผมก็ถามว่าอาจารย์แต่ละมติแต่ละเรื่องแต่ละอะไร หรือจนกระทั่ง ในสนช อาจารย์คาดเดาว่ามันมีใบสั่งเหมือนที่อาจารย์ถามหรือเปล่าล่ะ
ประสบการณ์ผมเนี่ยไม่เคยมีใครมาสั่งผม
อ่า
อันนี้ต้องพูดความจริง ไม่ว่าผมจะเป็นสสรไม่ว่าจะเป็นสปชอะไรก็ตามไม่เคยมีการมาสั่งผมเด็ดขาด เพราะเขารู้ว่าถ้ามีการมาวอกแวกผมจะแฉมันเลยตกลงไม่มี แต่เห็นคนอื่นเนี่ย มันมียุกยิกยุกจิกยุกจิกยุกจิก <laughs> แต่ว่าครั้งนี้ อาจารย์ถามผมว่าสนชทำไมมันใจตรงกันเหลือเกิน ผมไม่ตอบ แต่ ถ้าเป็นผมผมก็จะทำเหมือนเขาเพราะว่าผมคิดว่าเขาตัดสินใจถูกแล้วสนช แต่ว่าถามว่ามันมีไหม การที่ผมไม่ตอบมันก็บอกอะไรบางอย่างหรือเปล่า
อืม
ก็คิดเอาเองบ้างสิ
ครับเอางั้นก็
หัดถอนพิษเองบ้างสิ
<laughs>
เอางั้นเราหยุดกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมา
ครับ
เราอาจจะมีเรื่องอะไรสนุกสนุกเบาๆ
ครับ
อ้าวหลังจากเราพักก่อน